อ่ะ อันต่อไปที่เราจะมาทำก็คือ method get นะคะปุ๊บปุ๊บจะมาดูตรงนี้ จะมาทำ method get นะคะ โอเค เรามาเขียน method get กันเถอะนะคะ ก็จะเป็น app.get ตรงนี้ก็จะเป็น customer ที่มี s นะคะ customer ตรงนี้จะมี s เนาะ แล้วก็ require กับ response เข้ามา เท่ากับน้อยกว่าปีกา อย่าลืมปีกานะคะ แล้วก็ connection dot query อันนี้ก็จะเป็นภาษา SQL เนาะ แล้วก็สิ่งที่มันจะส่งกลับมาก็คือ error เวลาเรา query เข้าไปแล้วนะคะ มันจะมาเช็คว่ามี error ไหม แล้วก็เช็คมันจะส่งกลับมาเช็ค error ใช้ SQL แล้วก็เช็ค error ว่ามี error ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัว fail นะคะ ก็ดูว่ามัน fail ไหม แล้วก็เป็น error function ค่ะ ดูว่ามี error ไหม if ถ้ามี error เนี่ย ก็จะให้ throw ก็คือ show error นะคะ Throw โอเค เหมือนตรงนั้น แล้วก็เสร็จปุ๊บ เราก็จะส่งข้อมูลที่มันส่งกลับมาเป็น .json นะคะ เป็น result ออกไป ก็คือว่าเวลาที่เราเข้ามานี่ฟังก์ชัน get เนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาข้อมูลมาเนี่ย จากข้อมูลที่จำลองตอนนี้เราจะมา query ผ่าน database ตัวนี้ database ตัวนี้นะคะเจ็บแล้วก็จะมา query อ่ะ โอเค สมมติว่าเรา query ผ่าน database ตัวนี้ผ่าน SQL ตัวนี้มันจะส่ง error กลับมา ถ้าไม่มี error มันก็จะเอาผลลัพธ์มาโชว์ ถามว่าตรงนี้เราจะเขียนอะไรก็ select star from customer โอเค ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็มาลองในนี้นะคะ ว่ามันได้อะไรเนาะ แล้วก็กด run ปุ๊บ เราก็จะได้ตารางนี้ออกมาแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้จะออกมา ถามว่าจะได้ออกมาจริงไหมเราก็ต้องลองมา run ในนี้ค่ะ ปุ๊บ run ปุ๊บ connect กับ database ได้แล้ว ก็มาลองที่ Postman นะคะ เป็น customer ที่มี s กด send ปุ๊บ error เรียบร้อยค่ะ ก็คือมันผิดนะคะ error ตอนนี้เราก็จะมาหา error นะคะ ว่ามันจะผิดตรงไหนกัน ตรงนี้ก็ไม่มี ตอนนี้กำลังเช็ค error อยู่นะคะ get ตรงนี้ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งปุ๊บ error Error อะไร ตรงนี้คือติด error อยู่นะคะ ไม่มี error show ปึ๊บปึ๊บกด send customer code 3000 บุ๊กเป็น customer ไม่ใช่ มาตรงนี้ จากนั้น app.get ลืม slash หนึ่งตัวค่ะ เห็นไหมคะว่าลืม slash โอเค รันใหม่ค่ะ ต่อจากเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เป็น customer กด send ไป customer ของ ID 123 ก็จะออกมามี 3 คนเห็นไหมคะ ก็เหมือนกับใน database 123 โอเค มี 3 คนนะคะ ตรงนี้ get กันนะคะ อีกรอบนะคะ ค้นหา send ไปอีกรอบนะคะ SQL ของเราคือ select star from customer โชว์กี่อันคะ โชว์ 3 อัน แล้วทีนี้เราเอามาใส่ในโปรแกรมนี้ select star from customer เวลาเราเรียกใช้ get เนี่ย มันก็จะโชว์ 3 อัน ถูกไหมคะ โอเคค่ะ จะโชว์ 3 เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เขียนอีกอันก็เป็น app.get นะคะ slash customer จากนั้นตามด้วย id ค่ะ customer slash id request response เท่ากับมากกว่าปึ๊บสติกาเป็น arrow function จริงๆ เราจะก๊อปข้างบนมาก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้แบบเขียนเองก็ได้ค่ะ ก็เป็น connection query นะคะ อันนี้ก็เป็นภาษา SQL นะคะ สิ่งที่มันจะส่งกลับมาก็คือ error แล้วก็ result แล้วก็ fail โอเค fail ออกมาเป็น arrow function แล้วก็มันมีถ้ามันมี error เนี่ย มันก็จะ throw ก็คือโชว์ error ออกมาค่ะ ถ้าเกิดไม่มี error เนี่ย มันก็จะโชว์ result ออกมาค่ะ โอเค มันถ้าไม่มี error มันก็จะโชว์ result ก็เหมือนกับคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะอยู่นี้ก็คือ เราจะเขียนคำสั่ง เห็นไหมคะว่าโค้ดเนี่ยมันจะต่างกันแค่คำสั่ง SQL ค่ะ ก็คือตรงคำสั่งของ SQL นะคะ อันนี้จะเป็น select star from customer where id เท่ากับอะไรประมาณนี้ค่ะ where id เท่ากับอะไร อ่ะ เราลอง test ดูนะคะ ตอนนี้เรามี id อะไร 1 2 3 ปุ๊บ ค้นหา id 1อ่ะ กด ปุ๊บ อ่ะ ไม่ได้ ค้นหา id 1อ่ะ ไม่ได้อีก ค้นหา id 1อีกรอบนะคะ ค้นหา id 1เอาใหม่นะคะปึ๊บไปอันนี้ มี id 1ค้นหา id 1เท่ากับเท่ากับ 1ก็ไม่ได้ ก็ยังไม่ได้นะคะ อ๋อ ตรง select ผิดค่ะ คำสั่งผิดเนาะ เอาใหม่นะคะ เมื่อเราค้นหา id 1นะคะ ข้อมูลที่ 1 ก็จะออกมานะคะ พอค้นหา 2 ข้อมูล 2 ก็จะออก ค้นหา 3 ข้อมูลของคนที่ 3 ก็จะออกมา ดังนั้นคำสั่ง SQL ตรงเนี้ยของเรานะคะ ก็ถูกแล้ว นี่ถูกแล้ว โอเค แล้วก็มารันใหม่ใน CMD นะคะ ปุ๊บ รันปุ๊บ ค้นหา ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ ID ไปแล้วมี s ถ้าใส่ s ก็คือมันจะโชว์ข้อมูลของทุกคน แต่ถ้าเราใส่ slash 1เนี่ย มันก็จะโชว์ข้อมูลของแต่ละบุคคลนั้นๆนะ id 2 ก็จะโชว์แค่ของ 2 id 3 ก็จะโชว์แค่ของ 3โอเค โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ